สวัสดีครับ สวดมนต์ความเพียรสี่ครับ วันที่ เอ้ย ครั้งที่สิบเอ็ด วันที่สอง เดือนธันวาครับ หกเจ็ด นัมเบอร์หนึ่งสองศูนย์ครับ บัดนี้วันที่สองเดือนธันธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายณัฐการ หมุนอุดม ขอสวดเสียง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย <coughs> พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้านั้นจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ สวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งครับ ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhamma dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สองครับ บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แป๊บนึงบทที่สามครับ บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่ครับ บทสวด สัจจกิริยาเอกกิริยาคาถา นัตถิเม นัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทที่ห้าครับ มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาวตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะอัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหน อยังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาวตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเยเทวตาเยปุเยนะสันนิป สันนิปตาปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมะยัมปิเทเยนะภควา เตนเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปเจกะคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเลยะ ปสาลิตังวาพาหังสมิเจยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตตลาหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิตวาเทวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิขาทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัมตัมหะอิหังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสติเก อิมังคาถังอภาสิตตละภิกขโวสมาทหังสุง จิตตังอัตโนอชุกะมะกังสุสารถีวะเนวติ เหคะเหตวาอิทะลิยานิละคันติปัฏฐิตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปรีมังอินทขีรังโอหัจจะมนะเนชาเตรัตตันติสุทธาวิ มลา จักขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะ เตคมิสสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติตี อัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา มาคะ เตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตาละมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภควิสันติ เสยถาปิไมหังเอตละหิอจิกิสสามิภิกขเวเทวยกานังนามานิ จิตยิสสามิภิกขเวเทวยกานังเทวย ยานัง มานานามามาเอนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวยกานังนามานิตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโลถะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโบจะ ภะคะวา เอ้ย สีโลกะมนุสกัสสามิยัตถะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปัทันติตาสมาหิตาปุถุสีหาวะวันลีนา โลมหังพาสัมพุโนโอทะมนะสนสาสุทธาวิปัสสันติมนาวิลาปิญโยปัจจะสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเต เทเทวกายาอภิกันตาเตวิชาฐานะวิชวิชานาถะภิกขโวเตจะอัตตพลมะกะลุงสุตวาพุทธสะสารนัง เตสัมปาตุละหุงญาณัง อมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธกุงทิสาสัพพาภุพาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววคิตวานะ จักขุมาตะโตอมันตยิสตถาสาวเกสารเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิปนุปุพโต สัตตะสหัสสาวะยักขากุมภากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสีโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง จะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวัญญิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสีโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง สาตากิลาติสหัสสายักขานานัตตวัญญิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนาง สามิติงวนัง อิเจเตโสภสะสหัสสายักขานานัตตวัญญิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวัญญิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนางสามิติงวนัง กุมพิโล ราชาคะหิโกเวปุลสสะนิเวสนัง ภิญโยนังสตะหัสสะสัง ยักขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโลราชาคะหิโกโสปะคะ สมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทตะลัทโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชา ยสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโต ยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขิณจะทิสังราชาวิลูโหตัปปสาสติกุมภาทานัง อธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมัจฉทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานาคานังอธิปติมหาราชา ยสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโต ยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุตังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตะลัทโถทักขิเนนะวิลูหะโก ปัจจิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหามหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทะทันละมานาอังทังสุวเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสถามายากุเกนทุเบนเกนทุ วินยูจะวินยุโตสห จันทโนกมะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนะโทโอปะมะทะโยจะ เทวสูโตจะมะ ตะลิจิตตเสโนคันทัพโพ นโสราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโขเจวะติมพลูสุริยะวังฉสาเอเตจันเยจราชาโน คันธัพพาสหรา ชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อัฏฐาคูนภาสานาคาเวสสาลาสหตัญชกา กัมภ รัสสตลาอาคูปยาคะสหญาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนานัตยสันสิโน เอลาวโนมหานาโคโสปคะสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเว <coughs> หายสาเตมานะมัปปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสะนามัง นามังอภัย ยันตทานาคราชามานิสุปันตโตเขมะ กาสิพุทโธสัทหาหิวาจาหิอุปัฏยันหัตตานาคาสุปันนา สาระนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตัง พะตะโล วสา วัสเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเมคสาเวปจิตติสุจิสุจิตติจะ ปหาลาโทมนุจีสหสตัญจะภลิปุตานังสัพเพเวโรจะ นามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุตพระธมุปาขมุง สัมมโยธานิพิพันธันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณายิกาอากูเทวา ยสันสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทมานา อภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตาติปุรกิตวาอาคูมหทัพพหกาวสูนังวสาโลเศโธสักโกปาคะ ปุลินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโน อิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชะละมักขิลิ ขาลิวะอธิทักกาจะโรชาจะอุมมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสูเลยะรุจิลาอาคู อาคูวาสเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมากิตถาปทุสิกาอาคูอาคูปโนปทุสิกา อาถาคูหะระโยเทวาเยจะโล หิตวาสิโนปลาคะมหาปลาคาอาคูเทวายสันสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโน วัญญิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสาวิติงวนัง สุกากลุมหาอรุหาอาคูเมฆนัสสาสหะโอปคันหยะหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามันตาหาละคัจฉามิสกาจะยสันสิโนธนะยังอาคาปจุโนโยทิสาภวิสันตติทเสเตทัสทา กายาสัพเพนานัตตวัญญิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสันสิโนลัมพิตกา ลามเศรษฐาโชตินามาจะอาสอาสวา นิมานละติโนอาคูอัฏฐาคูปรณมิตยาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนัง สัทเถเตเทวนะนิกายาสัพเพนานัตตวัญญิโน นามะ นวะเยนะอคันถุงเยจันเจทัส สะทิสาสหบวุฒชาติมัคคียังโอคาตินนามะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะ อสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสห สนังกุมมาโล ติโสจะโสภคะสามิติงสหสมระมโลโกนังมหาสัมภละพิติทติอุปันโนจุติ มันโตพิสมากายโยยสันสิโสทเสเตทัสทาทเสเตอิสลาอาคูปัจเจกะยวะวัตติโนเต เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มะละเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะคันทะถะพันธะถะลาเกนะพันธวัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโว มุจจิถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปนินาตละมัทหัจจะ สลังกัตวาเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโตอาสะยังวเสตัจจะสัพพัง อภิญญายะ ววักขิตวานะ จักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเต มะละเสนาอภิกันตาเตวิจานาถะภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสารนังวีตลาเกหิปกามุงเนสัม เนสังโลมัมปิอินจยุงสัพเพวิชิตขสังคามาพยาตีตายสันสิโน โมทันติสหภูเตหิตวกาเตชะเนสุตาติ บทที่หกครับ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณาสิยังวิหารติ อิสิปตเนมิกทาเยตตะละโขภควาปัจจวัคคเยคิเยภิกขุอามันเตสิเทวะเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ เตวิตพาโย จายังกาเมสุกามะสุขังลิกายุโน นุโนหิโตคัมโมโปถุชนิโกอานะลิโย อนาถสันหิโตโย จายังอัตลิทะมนุษโยโคทุกโขอนะลิโยอนัตถสันหิโตเอเต เตภิกขเวอุโภอันเตนะ อันเตอนุ อเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลณีญาณกะลณี อุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังกวัตติ กตมาจะสา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลณีญาณกะลณีอุ อุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังฆวัตตาติอายะเมวะ อริโยอัตถังขะเออัตถังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสมาธิสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะลณีญาณกะลณีอุ อุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังฆวัต ติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขาม มรยัมปิทุกขัง โสกะปริ ปริเทวะทุกขสโมทนุสสาปยาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยวิหิ วิปโยโคทุกโขยัมปิฉังฉะ พะ ละภะติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภวิกานันทิลาสะ คะสห ตาตันตละตันตลาภินัตถินีเสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสะวิลาคนิโรโธจาโคปรินิสสัคโค มุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังอริยเมวะอริยโยอัตถังคิโกมัคโค เสยทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยัญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยันปริยาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี